อัปเดตนะคะ น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เธอเดินทางถึงอิตาลีโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ โดยนะคะเธอเลือกที่จะออกทางช่องทางปกติค่ะ แล้วก็มีทีมงานนะคะทีมการ์ดของ Bvlgari ค่ะ มาคอยดูแลนะคะอย่างแข็งขันค่ะ เรียกว่าเป็นงานมากๆนะคะ ตัวก็ใหญ่มากค่ะ กันน้องลิซ่าเอาไว้ทุกทางนะคะ แต่ก็มีโมเมนต์โก๊ะๆค่ะ ที่เป็นความน่ารักของลิซ่านะ เมื่อเธอค่ะเห็นแฟนคลับค่ะ มีการยื่นอัลบั้มลลิสาให้กับเธอนะคะลิซ่านี่ก็เกือบจะเผลอนะคะ รับเอามาเซ็นลายเซ็นให้ค่ะ แต่ว่าพี่กาดค่ะหุ่นล่ำบึกสุดโหดคนนี้นะคะ ก็เดินเข้ามากันค่ะ แล้วก็พาลิซ่านั้นเดินออกไปซะก่อนนะคะอ่ะก็อดเลยเนาะแต่ก็นะคะถือได้ว่าค่ะบลิ้งค์อิตาลีเนี่ยมีความสามัคคีนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ก็ตั้งแต่นะคะมีการมานั่งรอนะน้องลิซ่าเนี่ยตอนที่ยังไม่มานะคะ ก็มีการรวมตัวกันแล้วก็นั่งรอกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็มีการถืออัลบั้มและลิซ่าของเธอเอาไว้ด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะตอนที่เห็นลิซ่าเดินออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความชุลมุนอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ชอบมากที่สุดค่ะ ก็คือตอนที่เดินไปส่งน้องลิซ่าที่รถนะคะ แล้วก็เดินอยู่ด้านหลังใช่ไหมก็มีการร้องเพลง Money นะคะ ไปส่งเธอถึงที่รถด้วยอีกต่างหากนะคะ คุณผู้ชม
The money, drop it on my money, drop the money. All these breads so yummy.
ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะคะเพลง Money ค่ะ ก็มียอดวิวนะคะทะลุ 500 ล้านวิวพอดิบพอดีนะคะ ก็เรียกว่านะคะฉลองนะ Money นะคะ พร้อมกันกับการ landing ของน้องลิซ่าที่อิตาลีไปพร้อมๆกันเลยค่ะแอดนะคะก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า